ตอนนี้ผมนั้นได้แผนที่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็พาชมเลย
ไปเลย
ตอนนี้มาเที่ยวสถานที่นกก่อน ซึ่ง นกที่จะเจอนั้นเขาว่าคือนกอะไรแต่ อ๋อนกหางนกยูงครับ เป็นนกหางนกยูง โอเคนะครับแล้วก็ถ้าทุกคนมองไปที่บริเวณทางโน้นนะครับ นกมันน่าจะเป็นนกแบบยังไงผมไม่รู้ ก็ตรงโซนตรงนี้ก็จะเป็นนกแบบ น่าจะสายพันธุ์แบบ แบบ น่าจะเป็นนกสายพันธุ์แบบ ก็ตรงนั้นน่าจะมี ว่า อีเฟียนี่แหละผมเห็นครั้งแรกที่บ้านเลย นี่นกกระจอกเทศ ผมคิดว่าเป็นนกกระจอกเทศหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ นกกระจอกเทศนะครับผมว่ามันเป็นนกกระจอกเทศไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่ถ้ามันใช่เนี่ยมันจะเป็นคนละสายพันธุ์นะครับ แล้วก็ ต่อมาครับ โทษครับ มาคอครับมาคอครับโอ้มีนกกระตั้วที่ผมเห็นสีดำๆนะครับนกกระตั้วเป็นนกกระตั้วสีดำเขาเรียกว่านกกระตั้วดำ คือตะกี้นี้ผมมีแค่ตกใจผมอาจจะบอกไปไม่หมด ดังนั้นก็ขอกราบขออภัยด้วยนะครับ ตัวนี้ก็คือ เป็นนกแบบหลากหลายสายพันธุ์นะครับอันนี้ผมไม่รู้กันว่าเป็นนกอะไรแต่ผมเคยเห็นอยู่ นี่นะครับมาคอครับมาคอครับ มีนกกระตั้วก็มีนะครับนกกระตั้วสีขาวๆตรงนั้นนะครับเป็นนกกระตั้วไททันไม่ไททันก็อะไรไม่รู้ครับ แล้วตรงนั้นกระตั้วมาคอเมื่อกี้มาคอแดงแต่นี่มาคอแบบเหลืองมาคอสีเหลือง โอเคครับ โดนต่อไปครับ มาเด้อมาแล้วแล้วก็ตรงนี้อยู่ตรงนี้ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าระวังผึ้งต่อย มีระวังต่อกับผึ้งต่อย พวกเคยเห็นตรงนั้นไหมครับตรงนั้นครับ แล้วก็หันไปตรงนั้น นกกระจอกเทศ big big size ครับ super big เหม็นด้วยเช่นกันก็คืออย่าไปเข้าใกล้โอ้แค่นั้นมันเหม็น แล้วก็อย่างต่อมา โอ้ยตัวอะไรวะนั่นน่ะ อันนี้คือ ไก่แก่อันนี้เอียงอะ ไอ้ตัวไอ้มากล้องตะกล้องมา อันนี้ นกอะไรไม่รู้นะอันนี้น่าเป็นนกที่มันเป็นแบบไอ้เป็นแบบอยู่แถวเป็นแบบอเมซอนป่าอเมซอนอะไรเงี้ยที่มันแทะไม้อะ แทะไม้นะครับแล้วก็ โอ้ เสียงดังร้องเสียงดังอยู่เหมือนกันนะครับ
อ้าวมีลูกใครจิกไม่รู้
โอเคแล้วก็ไป โอเคครับโซนต่อไปเลยนะครับ รออะไรไปสิครับ